สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่สนใจวัตถุมงคลของหลวงปู่ผ่าน วันนี้จะมานำเสนอคชสิงห์หลวงปู่ผ่านนะครับ จำนวนการจัดสร้างประมาณ 49 ตัวนะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่ค่อนข้างหายากมากครับ ในสายหลวงปู่ พบเจอได้น้อยครับ ไม่ค่อยมีการหมุนเวียนสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาพาชมรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ใบหน้าของคชสิงห์ใหญ่ครับ หูตั้ง ชูงวงครับ นี่ครับ หัวใหญ่ เท้าใหญ่ ขาใหญ่นะครับ จะเป็นคชสิงห์ทรงเครื่องติดปีกนะครับ ครบตามสูตรตามตำราเลยครับ จะมีสามขวัญนะครับ ตรงตามสูตรนะครับ ผู้ใดมีไว้ครอบครองก็จะเป็นเตชะบารมีนะครับ มหาเสน่ห์ เหมือนกับคชสิงห์ในตำนานนะครับ เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ซึ่งดูน่าเกรงขาม แต่ว่าผู้คนก็อยากพบเจอนะครับ ก็เลยมีทั้งมหาอำนาจในตัว และก็มีมหาเสน่ห์ในตัวนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นคชสิงห์ยกเท้านะครับ ขาข้างขวา นี่ครับ เท้าใหญ่ชัดเจนครับ ปกติงอก็เป็นของทนสิทธิ์แล้วนะครับ แต่พอได้มาแกะเป็นรูปคชสิงห์ศิลปะสวยงามแบบนี้ก็เพิ่มความเข้มขลังให้กับคชสิงห์นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับ ใบหน้าใหญ่ เท้าใหญ่ ขาใหญ่นะครับ นี่ครับ กว่าจะได้มาก็ยากมากครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเลย หลายปีครับกว่าจะได้มาสักตัว นี่ครับ จะมีโค้ดใต้ฐานคชสิงห์นะครับ เขียนว่าปู่ผ่าน นี่ครับ ปู่ผ่าน ปัญญาปทีโป อันนี้ตัวที่ 31 ครับ นี่ฮะ เลข 31 การสร้างชัดเจนครับ นี่ครับ เหมาะกับงานข้าราชการนะครับ ห้อยติดตัวเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครับเนี่ย ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู เหมาะกับอาชีพข้าราชการทหารตำรวจมากครับ คชสิงห์ วันนี้ก็พามาให้ชมกันแค่นี้ครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมารีวิวองค์ถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ